กรณีตัวแทนผู้สมัครรับเลือกตั้งหรือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเห็นว่าการออกเสียงลงคะแนนในหน่วยเลือกตั้งนั้นไม่ถูกต้องตามกฎหมายหรือระเบียบที่กำหนด นะครับ วิธีการนะครับ ตัวแทนผู้สมัครสามารถที่จะยื่นคำทักท้วงตามแบบสถพทห้าทับห้าได้ นะครับ ขั้นตอนที่สองให้กรรมการประจำหน่วยตรวจสอบคำทักท้วงและวินิจฉัยชี้ขาดคำทักท้วงโดยให้บันทึกคำทักท้วงและคำวินิจฉัยเนี่ยในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งสถพทห้าทับสามนะครับกรรมการประจำหน่วยจะต้องวินิจฉัยชี้ขาดทันทีนะครับสามให้ผู้ทักท้วงและกรรมการประจำหน่วยไม่น้อยกว่าสามคนลงลายมือชื่อไว้เป็นหลักฐานต่อหน้าพยานไม่น้อยกว่าสองคนนะครับแล้วมอบสำเนาให้ผู้ทักท้วงเก็บไว้ นะครับนี่เป็นขั้นตอนนะครับหลังจากที่ทักท้วงแล้ววินิจฉัยแล้วนะครับก็ลงชื่อไว้เป็นหลักฐานทั้งผู้ทักท้วงและกรรมการประจำหน่วยแล้วก็ กรรมการประจำหน่วยมีสำเนาอยู่แล้วนะครับก็มอบสำเนาอีกฉบับหนึ่งเนี่ยให้กับผู้ทักท้วงไปนะครับฉบับจริงเนี่ยให้ผู้ให้ผู้รับคำทักท้วงกปน.เก็บไว้นะครับสำเนามอบให้ไปนะครับ